ล่นกระดาวแล้ว เฮ้ยโอ้โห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  ทำไมกระดื้อขนาดนี้โอ้โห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  เฮ้ยหลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วเฮ้ยโชว์ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ท่าอะไรอ้วน เฮ้ย อุ้ย มึงโอ้ยหยด นอนอาบแดดครับผมนอนอาบแดด ผมทำท่าแล้ว ผมไม่ FC ไม่รักครับ ผมต้องทำท่าพิสดารด้วยครับ เฮ้ย หลงหลงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลง หลงเฮ้ยโอ้โห โอ้โหหลงหลงหลงเล่นกระดาวแล้ว เฮ้ยโอ้โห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  ทำไมกระดื้อขนาดนี้โอ้โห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  เฮ้ยหลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วเฮ้ยโชว์ หลงมันแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หลงไอ้หลง หลงไอ้หลง หลงมานี่มานี่มานี่นี่ เล่นกับน้องแล้ว เฮ้ย หาเพื่อนเล่นเฮ้ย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  ดูดูดูทำดูทำ โอ้บายย่องบายย่องคือพอ เฮ้ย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  หลงมานี่หลง มานี่เร็ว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  มาเร็วเร็วเร็วเล่นกับน้องเร็ว มาเร็วเร็วเร็วคนเจ๋งเร็วหลงเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไปทั่ว หลงมานี่ หลงมานี่เร็ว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  งอนแล้วพี่หลงงอนแล้ว หลงมานี่หลง เฮ้ยสายตูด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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พี่หลงครับ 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 พี่หลง พี่หลงเล่นกับน้องดาวครับ อ่ะให้รางวัลลูกอ่ะไป เฮ้ยมองใครมองใคร มองใครเฮ้ย มองใครครับ มองใครครับ พี่ปีมาบ้านเหรอ อ๋อพี่ปีมาเล่นบ้านหน่อยมาเล่นกับน้องหน่อย เฮ้ย ขอเสียงหน่อยครับ ผมไม่มีเพื่อนเล่นครับ ผมเล่นกับพี่หลงครับ ล็อกกี้ล็อกกี้ ล็อกกี้มานี่หน่อยล็อกกี้มานี่ มานี่มานี่มากินเร็ว กินขนมเร็ว ล็อกกี้มานี่ มา เฮ้ย เดี๋ยวแย่งกันนะ อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน เห็นดาวงอนไหมนี่ดาวงอนแล้วนี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอาไปกินเร็ว ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ไม่ต้องแย่งกันเลย ดูคนงอนอิจฉาชีฉาหลง เอาแล้ว อ้าวโห โอ้ร้องเสียงหลงเลยอิจฉาอิจฉาแม้กระทั่งพี่หลง พี่หลงพี่หลงเอาไหมพี่หลงพี่หลงเอ้ย ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย โอ้โหโกรธไอ้พี่หลงงอน พี่หลงไปกัดดากจักบาทเลยนะ คน เอ๊ะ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  โอ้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 กัดดากใช่ไหมโอ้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  โอ้โห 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 เพื่อนใครมาใครมา ใครมาครับไม่มาครับ มิ่งมาครับมิ่งมาบ้านครับ เอา เรื่องของน้องดาวเร็วเร็ว มันมิ่งมาแล้วฮะ ไปล้างก่อนลูกล้างกันเตะ
ว่าล้างแล้ว
ล้างแล้วมาแล้วกิโลเอาไงวะ มาเร็ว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 
จากคุณแม่พนิดาด้วยค่ะนี่
ครับ มาเร็ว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 มิ่งโอ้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 หิวยังหิวยัง เออ ไปเลยมิ่งมาแล้วมิ่งมาแล้ว มิ่งจะมาเอาบอลพี่ดาวเหรอ เออ ไปแล้ว <laughs> มาเร็ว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 ก็เจ๋งเร็วเร็วเร็ว โอ้ยโอ้ยโกรธโกรธโกรธครับโกรธโกรธโกรธให้มิ่งครับโกรธให้พี่หลงครับ มิ่งเอาบอลผมไปหรือเปล่า มาเร็ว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 ลูกเร็วมิ่งเร็วมา เร็วเร็วมาเล่นบอลกับพี่เร็ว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  เร็วเร็วงอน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 ให้น้องเล่นด้วย ให้น้องเล่นด้วยครับให้น้องเล่นด้วย นี่งอนงอนมีการงอนด้วย งอนเอาเอาเอา งอนงอน มิ่งมามิ่งมิ่งไปบ้านแล้วเปล่ามิ่ง มิ่งไปแล้วนู่น มิ่งกลับบ้านแล้ว เฮ้ย มาเล่นกับพี่หลงก็ได้มา พี่หลง ไปเล่นกับน้องเร็ว ไป เล่นกับน้องไป โกรธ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  งอนงอนมีการงอน เฮ้ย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 เฉียดแห้ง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  เฮ้ยครับ อย่าเอาพี่หลงไปเล่นด้วยไม่เอาพี่หลงไปเล่นด้วยหรอก เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยทำดูทำดูทำดูทำมีการงอน พี่หลงไปแล้วพี่หลงไปแล้วพี่หลงไปแล้วนู่น ไม่ต้องงอนครับไม่ต้องงอนครับ เฮ้ยกัดงวงใส่เลย อ่ะก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วย Subscribe และกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับกดติดตามให้ช่องช้างพลายดาวมงคลแล้วก็ดาวเคียงเดือน แฟมิลี่ด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ